อืม ยกล้อข้างไว้ก่อนเปียงลูกพี่อืม อืม ฟังลงกับลงคือเก่าบ่ เบี่ยงมาทางนี้บ่ได้ติ เบี่ยงกับบ่มา สวัสดีครับอยู่กับผมออมสินออนทัวร์พี่น้อง มาเอาใจช่วยคุณปู่ คุณปู่ติดลมแล้วจะกลับบ้านออกไม่ได้แล้ว อืม ไปเดินแกแห้งบ่มีแห้งอยู่ไง ปั้นโซ่ก็ยังบ่ไปเลยนะ อืม อืม ปั้นโซ่จนบ่ติ่งพี่น้องเลย เดินหน้าก็บ่เดินถอยหลังก็บ่ถอย พี่แกก็นิ่งเซ้ยเลยแล้ว จิบจิบแกว่าแค่นี้ นั่นก็เธอก็เจอมาแล้วแล้วว่า ความสามารถเลยอาจารย์ผม แต่ว่าเจอรถตัวเดินบ่แห้งนี่ก็อยากเมื่อยแน่อยู่ เมื่อยว่ามันได้พี่น้องเปลืองน้ำมันเท่านี้ดิงานบ่มันบ่ได้งานเนาะแต่รถค่านี่เปลืองน้ำมัน สองร้อยคันมันก็บ่อยู่ไกลเด้มาซิกใกล้กันนี่คันบ่ไหวดีเขาสิเดินกันมาซอยนี่ แต่ว่าทางเขามาที่บ่มีทางเขามา มันมีขอนไม้ขึ้นเลยเด้พี่น้องมันบ่มีขอนไม้ง่อยขอนไม้ที่จริงมันก็บ่ล้มเพราะปานใดดอก ตัวเดินมันบ่แห้งตัวเดินมันยางมันดึงมันเดินบ่ได้เดินซอยกันบ่ได้ มันเดินซอยได้แน่แล้วก็มือดึงไปแน่ก็ยังพอขึ้นอยู่ เอาได้ลูกพี่ ลงมาปรึกษากันก่อนบ่ เนี่ย ดันข้างพุ่นข้างพี่เลี้ยงลงดันข้างพี่ข้างพี่เลี้ยงลง ตัวเดินมันไม่เดินไม่ไปไงพี่น้องนะ เดินไม่ไปเลยตัวเนี่ย อืม อืม อืมทาง ฝั่งนี้เดินได้อยู่ อีกฝั่งหนึ่งที่ อืม ตัวเดินมันไม่แรงเห็นไหม ขนาดปั่นโซ่ยังไม่ไปเลย รถแมคโครนี่ต้องตัวเดินดีๆเด้พี่น้องตัวเดินไม่ดีมันก็ การติดลมนี่มัน มีมากกว่ารถธรรมดาเลยถ้าตัวเดินไม่ดีนี่ เพราะมันหนักเนาะ แมคโครคันนึงมันหนักไม่ใช่เบาๆเลย ไปลูกพี่ไปไปคุณปู่ไปขยับไปแน่แล้วนะ ไปปู่ไป ไปปู่ไป เอาให้ลงดูลงดูขยับไปจังน้อยจ้ะ อืม ที่เดินขึ้นลงมาบ่ลูกพี่ โอ้ อืม ดินนี้คือมันจะดูดดีครับแกว่า อืม อืม โอ้ ดินดูดคักขนาดว่า อืม อืม อ่ะยกมือคือเก่า อ่ะคุยกันลูกพี่คนลงมาคุยกันสักก่อนเอาไหน ลงมาคุยกันสักก่อน พักกินข้าวกันก็ได้ กินข้าวกินน้ำใจเย็นๆสักก่อน ตัวเดินบ่แห้ง มา พิจารณามันก่อน อืมคนละเมื่อยน้ำเจ้าให้ อากาศไม่ได้มาเราสู้ฟังดูลูกพี่ ดับเครื่องกันไหมหรือเอายังไง ไม่วางไหน หาค้อนใหม่บ่ เฮ้ยไปหาเหยียบหาบ่พอดอกดินแห้งแล้วนะ แต่ดินเปียกมันกันเบิดนั่นล่ะ เอาได้ทุยเอาค้อนใหม่บ่
เอาอาจารย์มันก็ดีเขาไม่ทันหรอก ไปนี่คนลงไปมันไม่ดินแข็งเดี๋ยวมันเป็นสีขาวออกน้ำเป็น
มันบ่มีดินแม่น บ่มีดินแข็งเลยอยู่นี่
ซัก ไปนี่มัน มันเป็นคนคน หัว น้ำมันตากมา หัวน้อยแม่เกียน
ตากไว้ก่อนติ
ตากไปบ่โดนหรอก
<laughs> ตากดินอีกแล้ว ค้อนใหม่ค้อนใหม่บ่ใครกลัวติ
ว่าอัน หัวปากก็ว่าหัวปากมันถือซอย
อยู่นั่นก็ยังสี่เลยล่ะอยู่มอง
ก็เป็นจมจำกัน
อืม
ย่างไปขาดลง
ยังไปขาดดินคางสาเนาะล่ะดินก็อมน้ำอิ่มน้ำพอแห้งแล้ว
น้ำ เอาที่เราว่าข้างซาดิเกียร์ เกียร์ขึ้นมาจากศาล
ยางแต่ยางมาบ่ลมมันบ่
เอาแต่เกียร์อยู่นั่นกับมุมมอมอยู่เลย
บาดแต่ยางมานี่ก็ยางมาขาดบุบ
บ่ว่ามุมบัดผมสิขึ้นเทิงคู่นั่นมาบ่ได้ย่างขึ้นดากสักลงเลยเอา
ดาก
ดึงบ่ขึ้นมานี่ผมก็สิมุนบ่ได้เอา
ดากไหลลงเลยมันบ่
เนี่ยมันขาด
สิฮอดชีวิตฟังอยู่แล้วมันบ่
แต่ว่ามันขึ้นนี้เขาเหรอผมไม่ได้เอื้อนไปมันไป
พอขึ้นขึ้นยุ่นแล้วแต่ว่า น้ำออกทีนี้
มันขุดลงไปก็เป็นดินแกนนะมันก็ออกน้ำคือเขาเป็นเอเลี่ยคือเขา
กันตัวเดินมันแห้งมันก็บ่ค่ามันแล้วมันก็บ่อยู่มันแล้วตัวเดินจะว่าเขาปั่นแท็กจะบ่ย่าง
เรียกขี่ตาดล้อมันเหรอบ่ยัง
อืม มันดินจูบไปพร้อมพุ่นแล้ว
มันสิขึ้นแล้วมันลอยแล้วที่แรกบ่เห็นจักล้อหรอก
จมยุ่นแห้งจมหนักมันบ่
แม่น คอยสูดมา
ดากจน
ใกล้ที่ยีดแล้วนี่แห้งแล้ว
ดากจนด้วยบ่ได้ละติ บัดนี้ไปออกทางใดบัดนี้
ฮะ
สิออกทางใดบัดนี้
เรียกขึ้นบูไปนี่ล่ะ
คือบ่ออกทางพี่บ่ะ ทางประตูเหล็กมันสิบ่ ง่ายกว่าติ
เออ มันอยู่ข้างสาเป็นดินน้ำเลย
แม่นคันว่าสิไปแกนั่นไปบ่ได้เด้แกข้างซ้ายแกข้างซ้ายอย่าไปเลย
เนี่ยนะ
เออแม่นแกนั่นแห้งไปยากข้างซ้ายแห้งหนักกว่าเก่าพุ่นแล้ว พอออกให้เราเปิดหัวออกทางพี่นะ
ทางไหน
นี่ประตูเหล็กอยู่หั่นน่ะ
บ่ไปทางนี้แหละนี่เข้าไปดีเด้
นี่
นี่ขึ้นแจนี่เด้มันบ่ลมนี่แหละทางนี้
แม่นอยู่บ่มันนี่ก็น้ำนั่นบ้านลงคือกันเด้ล่ะนี่ก็ได้
น้ำบ้านก็ น้ำสาม
แม่นบ่โอเค
บ่ทางนี้แห้งอยู่
อืม เป็นบาทลงมาก็ลงมาอยู่แล้วติบาทมาก็ได้ ขากลับกลับบ่ได้พี่น้องเอ้ย ไอ้ป้องก็บ่ได้ จะได้มือมาเศร้าต้นนี่ขึ้นบ่ได้บ่
ฮะ
เศร้าแม่นต้นบักตองนี่ไปห้อง
หัวขึ้น
เมียนว่าล่ะลูกพี่
ฮะ
เมียนว่าล่ะเดี๋ยวนี้
นี่เป็นแล้วล่ะที่แล้วแห้งลงครับ
ผมรอพูดแล้วทางมันปลอดภัยสุดกระทั่งประตูเล็กทั้งพุ่นเลยออกอ้อมไปพุ่นไข่กลัวเด่น
โอ้ถ้าไปคู่หนึ่งเมื่อเช้ากับลม นั่นไปเกี้ยงขีดลมทุกคนขึ้นผู้เบิดนั่น
เรือให้หน้ามันนี่ย่างไปดิล่มบ่บ่ว่ามันดินแล้วไปเบิดมันบ่
แม่นมันเป็นเพิ่นเปิดน้ำใส่เต็มตลอดเพิ่นว่าจะเฮ็ดหยังมันเกี่ยวของมัน
หน้าโซลาร์เซลล์เนาะน้องมึงเสร็จแล้ว หน้าโซลาร์เซลล์เข้าใกล้บ่ได้หน้าโซลาร์เซลล์เนี่ย
แต่ซึ่งนั้นก้นดินว่าเขาได้เกียเขาห้อนขึ้นแล้วมือขวากระโปรงแล้ว
มันใส่อันนั้นพร้อมเดียวมันใส่ปีกพร้อมเดียวมันคือใส่ปีกพร้อมมันตัดขอบมันติ
รักมันมันขับรถไปทางจริงเนาะ
อืม
แต่ปีอยู่แห่งก้นสางูอย่างนี้
สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าคุณปู่แกบอกตากดินสักสามชั่วโมงก่อน เดี๋ยวนำมาเบิ่งภารกิจเก็บกู้คือเก่าล่ะ ฝากกดติดตามอาจารย์แกด้วยนะนี่อาจารย์นี่แกนี่ยืน <laughs> แกบ่ถอยดอกแกบ่ยันดอกซ้ำนี่แกว่าประสบการณ์แกพันล้านเนาะ โครงการพันล้านเราก็เฮ็ดมาแล้ว